ฮะมีด้วยเหรอคะ
ก็ดีนะคะอืมมันก็เป็นการให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตอะค่ะ
อ่าแล้วมันมันจะยากได้ก่อครับ ในกรณีที่งานศพปลอดเหล้าอย่าง
ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะเลี้ยงเหล้ากันตั้งโต๊ะจีนแขกมาถึงเวลาได้ยกเข้ายกเหล้าตั้ง ขนาดตุเจ้าจะมาเทศเนี่ยนะครับยังต้องขอตังเดินเข้าไปไปบริเวณงาน
ตอนนี้มาดู
ประชาคม ประชาคมอาจจะไม่ได้ความต้องการที่แท้จริงครับอันเนี้ยกระบวนการตัวนี้ต้องการภาวะผู้นำ นะครับเด็ดเดี่ยวตัดสินใจทำเลย นะครับ อ่าแต่มันหมายความว่ากระบวนการประชาคมคือเป็นการบอกกล่าวให้รู้ครับว่าต่อไปนี้ชุมชนเราจะทำกิจกรรมนี้ นะครับสร้างความเข้าใจครับว่าจะทำอันนี้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ อย่างหนึ่งก็คือผ่านผ่านทางปากตุเจ้า นู่นตุเจ้านะเทศเรื่องนี้ตลอด นะครับเช่นก่อนจะขึ้นนะโมนี่ก็ถามว่าในงานนี้มีไผ่เมาเหล้าพ้อง ถ้าเมาเหล้าเฮาบ่เทศนะอย่างเงี้ย เฮาก็ไปอู้กับปู่จานครับหรือมคทานายกเนี่ยตอนเวนตานตอนสุมาขวดตานเนี่ย บ่ต้องอู้เว้ย เอาช้าๆสื่อความหมายให้คนได้เข้าใจ โอ้กำนี้คนเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าการทำทานเนี่ยนะครับ คนทำทานเนี่ยจะต้องมาอยู่ในภาวะของการถูกอารมณ์หรือความรู้สึกถูกย้อมด้วยสุรา ด้วยความมึนเมานะครับด้วยเรื่องการพนันก็ปรากฏว่าเนี่ยเราก็เอามิติทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรม
โอ้ยดีจัดนักค่ะเจ้าประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายงานศพเนี่ยนักขนาดปกติค่าเครื่องดื่มเขาเนี่ยประมาณสามสี่หมื่นเดี๋ยวนี้ลดลงไปจัดนักค่ะเจ้า แล้วก็ เวลาบะหมี่ขี้เหล้ามันก็บะหมี่เสียงดังอ่ะเจ้าดีขึ้นอย่างเงี้ยเจ้า
เราก็พัฒนาไปเป็นงานศพห้าปอ เนาะหนึ่งงานศพปลอดเหล้าสองงานศพปลอดบุหรี่สามงานศพปลอดควันธูปนะครับปลอดน้ำอัดลม นะครับแล้วก็ปลอดการพนัน
ในส่วนของการทำงานเราก็มีภาคีร่วมหลายฝ่ายครับในส่วนที่มีการก่อตั้งช่วงแรกเนี่ยก็เริ่มจากทางคณะสงฆ์ ครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันภาคีหลายด้าน ก็มาเข้าในเรื่องของศีลห้าด้วยนะครับแต่ว่าอันอันหนึ่งที่เป็นหลักที่เป็นปัญหาเยอะๆก็คือในเรื่องเหล้าครับเราก็มีการ เข้ามาดูแลในเรื่องลดละเลิกกิจกรรมต่างๆในส่วนของ เรื่องของเหล้านะครับซึ่งก็มีการจัดในช่วงของเทศกาลนะครับในช่วงของ ประเพณีต่างๆ